กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Blox Fruits เฮ้ยเกม Roblox map Blox Fruits นะครับผมเออจะพูดสลับกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะเอาผล ผลอะไรนะผลช้างผลช้างเออมาล่า Sea Event นะครับผมและผมได้ไปล่าอะไรวะเจ้าทะเลโลกสองมาให้ดูนิดนึงนะครับผมก็ไปดูกันได้เลยนะฮะไปดูกันตอนนี้เลยแล้วเราก็จะเริ่มคลิปในการล่า อะไรวะ เล่น Sea Event โลกสามกันนะฮะผมไปดูคลิปโลกสองกันก่อนเลยนะครับไป ช้าง โอเคครับผมก็เป็นไงครับโลกสองขายอย่างเดียวเลยปะเอออันนี้ผมก็จะมาขอติดเรือเข้าไปนะครับผมเคยลองล่าคนเดียวคนเดียวแล้วนะที่โลกสามไม่รอดนะตายอย่างเดียวเลยโอเคครับก็เลยมาขอติดเรือเข้าไปด้วยนะว่าไงเพื่อนขอติดเรือไปด้วยโอเคครับมีแต่มีแต่คิสเนะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคลิปที่แล้วผมเคยบอกไปนะว่าคิสเนะมันวางขายราคาแปดล้านนะเออนานๆคิสเนะจะวางขายนะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ผล ช้างก่อนนะครับผมอืม โอเค โอ้คิสเนะวางขายทีก็แบบ มีแต่จิ้งจอกทั้งเซิร์ฟนะ เออ อันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อไว้นะครับผมอย่างเช่นเคยนะแต่เล่นผลช้างก่อนนะเดี๋ยวผลคิสเนะเอาไว้ที่หลังเอาให้เขาเลิกคิดก่อนแล้วก็มารีวิวเนี่ยอย่างที่ทำอยู่เนี่ยเขาเลิกคิดผลช้างแล้วเราเราก็มารีวิวนะครับผมเออขอติดขอติดไปด้วยนะเพื่อนนะเออขอติดไปด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวเป็นลูกเรือที่ดีในการซ่อม ซ่อมให้นะครับผม เออผมไม่ผมไม่ค่อยชอบว่ะเออไม่ค่อยชอบระบบนี้เท่าไหร่เลยอืม มันแบบ ถ้าคุณกิด <laughs> เนี่ยมันไม่โดนอ่ะบางครั้งมันก็ไม่โดนอ่ะผมกะไม่ถูกอ่ะ อืม เรียบร้อย ซ่อมไปโอเคครับเดี๋ยวก็ตัดไปเรื่อยๆนะตอนที่เจอพวกเจ้าทะเลพวกเรืออะไรต่างๆนะครับผมมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เฮ้ยทำไมกูกูอยู่ไหนเนี่ยมันมืดจัง มืดจังเลย เฮ้ยยังไม่ทันขาดคำกูกะจะเงียบไปสักพักแล้วตัด อันนี้อะไรกูอยู่ไหน กูอยู่ ไหนไม่รู้จะขอแปลงร่างเป็นช้างก่อนทุกคนเห็นช้างไหมครับเห็นช้างผมไหม ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ขอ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 นัวเฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว เฮ้ยแต่มันทำ damage ไม่ได้เลยวะเดี๋ยวมันอยู่ไหนก่อน ผมว่าจะเป็นที่เน็ตด้วยนะ ไถเลยไถไอ้เหี้ยกดไถไม่ติดเอาติดเลยดีกว่ามองไม่ชัดอืมเฮ้ยกูลืมใส่มงกุฎด้วยแน่เลย ดีกดกดย้ำกดย้ำกดย้ำ ไถไถไถ ไถ อืมกูไถ กูไถ อู้แต่มันยังโดน damage นะนี่คือข้อเสียนะมันไม่โดนขัดก็จริงแต่มันยังโดน damage นะครับผมโอเคให้ให้เพื่อนสู้มั่งนะให้เพื่อนสู้มั่ง แต่ตอนนี้ว่าผมค้างผมค้างเออ โอเคเราก็เข้าไปบวกด้วยเลย โอ้ยไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมาใส่มงกุฎก่อนเออมงกุฎจะรีรีเลือดเร็วนะแล้วก็ damage ทางน้ำนะแรงขึ้นนะเออมันทำให้ช้างเราตีแรงขึ้นเออไม่โดนไม่ถึง เฮ้ยกดผิด อืม อยู่ไหนอยู่ไหน หมาทีกูมีเพื่อนกูมีเพื่อนกูพูดแค่นั้นเพื่อนกูแปลงร่างแล้วด้วยเพื่อนกูแปลงร่างแล้วด้วยแล้วกูถ่ายให้ไงเออกูถ่ายให้ด้วยไงเออแล้วกูถ่ายไงมึงจะตายกูก็จะตายดูที่ใครจะตายก่อนกันมาแล้วนะฮะโอ้โห ศพแรกของเรานะ ว่าไงว่าไงชิสเนะ โอ้เท่เลยเทเดียวเชียนะฮะ โอเคแปลงร่างกลับคืนก่อนเราดีกว่าคิสเนะก็คือ อะไรวะเราไม่มีเวลาจำกัดในการแปลงร่างนะผมเราสามารถไปตอนไหนก็ได้เออแล้วก็ไม่ต้องรอเวลาให้มันหมดด้วยนะครับ โอเค เพื่อนไปขับไป อะไรนะ สู้ได้ไม่ร้องเฉย อะไรวะงง เพื่อนไปขับครับผมผมไม่อยากขับเรือไม่รู้จะไปไหน เอ้า หายไปไหนกันหมดอะ โอเครีตัวละครเลยครับผม รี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 นะ มา ฮัลโหลอยู่ไหนกัน my friend ทั้งหลาย เราอยากไปล่าด้วยอะพวกนายอยู่ไหนกันน่ะ เราอยู่นู้นกันเหรอ เฮ้ยรอด้วยตี้รอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ฝนแสงฝนแสงอยู่ไหนวะฝนแสง ใช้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 ฟึบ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  เดี๋ยวมา ไปด้วยไปด้วยไปด้วยผมไม่อยากไปล่าคนเดียวเพราะมันไม่ไหวนะถ้าเจออะไรลุมหลายๆตัว เพราะว่ามันต้องซ่อมเรือซ่อมอะไรด้วยครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันแบบ มาแบบก็มาทีละ หลายตัวเออ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพื่อนรอด้วยเฮ้ย ฮัลโหล รอด้วย ฮัลโหล ไปไม่รอใครเลยนายไหวเหรอ เออว่าแต่เขาคือใครอะ ใช่ฝั่งมาลีมาลีนนะเปล่าใช่ฝั่งทหารเรือเปล่า รอด้วย เฮ้ย น่าจะทหารเรือนะเห็นสีเขียวๆโอเคทหารเรือ <coughs> ทะเลติดคอยังไม่หายป่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ไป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 เราไปด้วยเว้ยเราไปด้วยเว้ย เออแล้วก็เปลี่ยนเป็นผลช้างนะ วันนี้เราไม่ได้ผลช้างไม่ใช่ผลแสงไม่ใช่ผลแสงเฮ้ยแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครเอาผลแสงมาล่าซีอีเวนต์บ้างครับผลแสงตื่นอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยนะเออเดี๋ยวคลิปหน้าได้ ได้อะไรวะได้คอนเทนต์แล้ว อืมเอาผลแสงตื่นมาล่ากันนะฮะ อยู่ไหนอะ อะไรอะไรครับ อะไรครับมึงเจอช้างอ้าว กำลังจะกด กำลังจะกดช้างเลยบ้าเอ้ยเผลอกดดังก่อน โอเคครับเดี๋ยวตัดไปอีกรอบนะครับผมตอนเจอพวกมอนพวกไรนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาหรือเป็นการเบื่อกันนะครับ ตัดเลย โอเคครับผมตอนนี้เราไม่ได้เจออะไรเลยนะฮะเจอ ฉลามอย่างเดิมนะ แล้วก็มาประจบกับที่เจอเรือผีด้วยนะครับ โอ้โหเอาไงฮะเทียบทีนี้ ผมผมค้างด้วยเน็ตไม่ค่อยดีไฟมันเพิ่งติดนะผมก็ไฟดับมา ไถก็เลยไถก่อนเลยผมถ่ายเรือผีก่อนเลยตอนเนี้ย อืม เอาเรือผีก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้อะไรวะ ถ้ายังไงถ้าเรือเราพังเราก็ไม่ได้อะไรจากเรือผีเลยนะครับผม ชะไอ้อะไรวะไอ้ฉลามมันยังอันนั้นไงมันยังอยู่ไงตอนเรือเราพังอ่ะอันนี้ผมก็ไล่ถ่ายเรือผีก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ถ่ายเรื่อยๆครับ damage ก็ขึ้นเรื่อยๆฮะ นี่ไปช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนไถอะเพื่อนแปลงร่างเป็นจิ้งจอกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนกูไถเว้ยกูไถเว้ยกูสายไถเว้ยสายไถเว้ย เล่นเล่นเผาฉลามด้วยเว้ยเล่นเผาปลาเว้ยถึกเว้ยถึกเว้ย ถ่ายไปถ่ายไป อยู่ไหนครับอยู่ไหนโอ้ถ่ายเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้ถ้ามีเพื่อนช่วยก็คือเพื่อนทำ damage นะเราก็แทงให้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วว่ะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วว่ะเริ่มจะไม่ไหวแล้วว่ะ ฟาดหวาฟาดงูมองแม่งเลยโอ้ คิซึเนะสองตัวฮะ ไม่ไหวให้รู้ไปจริง คิซึเนะสอง ช้างหนึ่ง แล้วคนเผ่าวีซีอีกหนึ่งอะ โอ้โห ไม่ไหวให้รู้ไปพูดเลยแค่นี้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เกือบตายนะ ไม่ไฟดับครับทุกคน แย่ละ เดี๋ยวตัดนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่ อ่าอะไรวะ ที่มี monster กันอีกรอบนะครับผมโอเคตัดไปเลยเพราะว่ามันรอนานนะการทำคลิปแบบนี้มันนานนี่ต้องรอ monster อะไรมันเกิดนะพวกม็อบอะไรมันเกิดนะครับ ตัดเลยโอเคครับ ไฟติดแล้วก็เจ้าทะเลเกิดพอดีโอ้เมื่อกี้ผมไฟดับไปแป๊บนึงอ่ะเออกำลังตกใจเลยเอ๊ะกูจะเอาไงต่อชีวิตว่า เออแล้วก็ไฟติดครับแล้วเจ้าทะเลก็เกิดพอดีครับผมผมก็ เฮ้ยผมก็ค้างและไล่ไถ ไถเลยครับเนี่ยกดไถค้างเลย มันจะทำ damage ต่อเนื่องกับเจ้าทะเลนะครับผมแล้วก็ เราไม่ต้องสนใจครับถ้าเจ้าทะเลยิงเราเราก็ยิงไม่เข้าหรอก กดเผาปลาไปเรื่อยๆครับให้มันถึก เนี่ยตีไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยสบาย ชิลโอ้โห กูสามารถฆ่าเจ้าทะเลได้แป๊บเดียวนะครับผม มีช้างสองแล้วเหรอ โอ้โหสุดยอดไปเลย ว้าว นี่เรือล่าเจ้านะจ๊ะไม่ใช่เรือล่าอะไรใครยิงอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่ายุ่งกับเรือ อย่ายุ่งกับเรือ เฮ้ยทำไมทำ damage ไม่เข้าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้น่าจะเน็ตช้านี่ครับแปลงร่างแบบแปลกๆของเรานะ ฟาด ฟาดไม่ได้ครับมันจะเป็นการฟาดครั้งที่สี่แต่เป็นการทำ damage ได้นะครับผม แต่ก็ใช้ skill ดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ไถไปไถไปไถตัดหน้านะไถตัดหน้าไถไป ปกป้องเรือเราดุดชีพดุดทุกอย่างดุด ดุดไรไม่รู้ว่าจะพุ่งไปก่อนเอ้ยเพื่อนรอด้วยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆ เออเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้พักกันเลยทีเดียวเชียวครับผมตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้พักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill แปลงร่างมึงพร้อม skill แปลงร่างมึงพร้อมแต่เรามีเราอยู่กันสี่สี่หนอสี่หนอช้างสองคิสเนสองกลัวห่าอะไรวะ นี่เปิดเผาไปด้วยไถ่ด้วยกูไล่ไถ่ด้วยเอา เอากูไล่ไถ่ด้วย ไม่ตายรู้ไป อุ้ยสองตัวว่ะสองตัวว่ะฉลามสองเดี๋ยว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  damage แรงจังเว้ยเฮ้ยใจเย็นดิพี่ชายผมไม่รู้จะเอาตัวไหนกันเลย อุ้ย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 อย่ามาใกล้กูได้ไหม เดี๋ยว เอาตัวเลือดน้อยก่อนนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไถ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 ตัว ไถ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 ตัวนี้ก่อนเอาอยู่ไหนวะไปไหนแล้วเดี๋ยวเออเพื่อนเพื่อนสู้ๆกันไปแล้วกันนะเออจะตายวะ กดเผากดเผาไม่รู้ว่าเผาติดหรือเปล่าครับเพราะผมมองไม่เห็นเผาไม่ได้ยินด้วย ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเฮ้ยจะตายเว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 ้ย เผาติดไหมเนี่ยเผากูติดไหมเนี่ยเผากูติดไหมโอ้โห โอเคตายแล้วหนึ่งตัว สู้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  my friend สู้สู้ให้กำลังใจให้กำลังใจ อืม ถ่ายไปเพื่อนถ่ายไป อยู่ไหนอะ อยู่นู่นมึงไปไหนนู่นนะ มาอยู่นี่ ใครถูกทำลายบาเรียอะไรถูกทำลายวะเฮ้ยมันตีมันตีอันนั้นกันครับอืมอะไรวะ อะไรวะบอสแอดมินเออชื่อนึกชื่อตั้งนานแต่เรานี้เราเคลียร์เรื่องอืมนี่เป็นที่เรียบร้อยนะผมเคลียร์เรื่องนี้แล้วนะครับ ตอนนี้บอสแอดมินกำลังทำงานอยู่นะครับผมว่ามันจะตายเปล่า มาดูกันฮะ มันจะตายหรือยัง อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ลุยต่อฮะลุยต่อ ในนี้มันนั้นทั้งนั้นนะ มีแต่มารีฟอร์ด โอ้ยมันบอสแอดมินอยู่ด้านนอกเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยใครเล่นโจรสลัดวะ เล่นโจรสลัดวะ เดี๋ยวบอสแอดมินอยู่ด้านนอก บอสแอดมินอยู่ด้านนอกครับ ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะโอเคเขาวาร์ปไปด้านในแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นผมพยายามทำ damage เขาจะเอาของ เพราะว่าบอสแอดมินมันมันมัน drop ตังค์เยอะ drop ตังค์เยอะอยู่แบบเป็นตั้งพันห้าเลยนะเว้ยกูไถด้วยกูไถ กูไถกูแค่นั้นแหละกูไถ หูแหลกมาก ทุกคนแหลกมากแต่ตอนนี้อะไรเป็นอะไรไม่รู้ อะไรเป็นอะไรไม่รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้ฮะตอนนี้ผมบวกอย่างเดียวนะ ก็ใส่กันไม่ยับใส่กันไม่ยั้งนะ ผมไม่ได้ใส่บ้าคุ้มด้วย damage ก็จะน้อยหน่อยนะ ใส่เป็นผงมงกุฎนะมันจะบวกกับ damage แค่อะไรวะกิจกรรมทางทะเลนะพวก sea event อย่างเดียวนะผมแต่ว่าบนบกมันจะไม่บวกนะ เออไถก่อน ไถก่อนโอ้แหลกแหลกอะไรกันเนี่ย โอ้ทั้งเซิร์ฟพร้อมใจกันตีแอดมินเฮ้ยนี่แอดมินเพิ่งร่างสองเหรอ เออจังหวะนี้จังหวะนี้ขออนุญาตใส่ก่อนโอ้ขนาดแหลกมากอะ แหลกมากและ แหลกมากครับ ตอนตอนนี้ไม่รู้ว่าบอสแอดมินอยู่ไหนกันเลยทีเดียวเชียวครับออกไปด้านนอกอีกแล้วนะครับบอสแอดมินตอนนี้โอ้โห บอสแอดมินตอนนี้ออกไปด้านนอกแล้วครับ โอ้ยกลับเข้ามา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 มึงพาบอสแอดมินกลับเข้ามาดิ เขากลับบ้านไม่เป็นหรือไงวะไถไปก่อนเลยกูไถก่อนไม่รู้ความเร็วปะวะ ไม่น่าเพิ่มมั้ง เฮ้ยมึงอย่าบอสแอดมินตกนั้นดิโอ้ตกไปแล้วครับแต่ว่ามันจะกลับไปนู่นนะกลับนู่นปะกลับนู่นปะกลับครับกลับมันกลับมันกลับก็บิงไปดิเออกดโซไป โอเคครับเดี๋ยวช้างเข้าไม่ได้ช้างตัวใหญ่เกิน อยู่ไหนอยู่ไหนบอสแอดมินบอสแอดมินอยู่ไหนครับ กดตีกดตีปกติไป อยู่ไหน โอ้ มันวุ่นวายวุ่นวายมาก งัด งัดออก โอ้โห บอสแอดมินแม่งออกไปอีกแล้วครับผม ยังไงครับทีนี้ยังไง ยังไง เฮ้ยมันการตีบอสแอดมินที่แบบฟูโซออกไปจากตรงนี้ได้เลยเปล่าวะมึงใช้ bug อะมึงบัฟวาร์ปอะไม่ได้นะผมตอนนี้ ตีแบบนอกกำแพงไปก่อนแล้วกัน โอ้โหบอสแอดมินครับ กลับบ้านมา กลับมากลับมา ทุกคนให้อภัยแล้วกลับมาให้พวกผมย่ำยีซะดีๆ บอสบอส บอสไปไหนนะบอส กดความได้มาได้อยู่ กลับมา โอเคมันกลับมากลับมากลับมาอย่างนี้ก็ได้แล้วครับผม ได้ตังค์มาแสนหนึ่งใช่ไหมแสนหนึ่งครับผมแล้วก็เงินอีกพันห้าร้อย fragment นะครับ เออวันนี้ก็ใช้ช้างสักคุ้มเลยนะเออเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยช้างอะ skill มันแรงก็จริงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามีบางช็อตที่มัน มันช้าไปเว้ย เออมันยังแบบ อะไรวะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะว่า skill มันใช้ได้ไม่ต่อเนื่องดีอ่ะผม เอ็ก ซี เอ็ก ซี ฟึบฟึบ เนี่ยผมว่ามันต้องรอแอนิเมชันมันก่อนแต่ว่าแต่ว่าไอ้ผลอื่นๆอ่ะ อย่างเช่นอ่าผลมจิ กดใช้ดิฮัลโหลเออใช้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 ผลมจิใช่ไหมก็ Z อันนี้เลย แซด เอ็กซ์ ได้เลยนะครับผมอย่างเงี้ยจะอธิบายอธิบายไงให้มันเห็นภาพแล้วก็กด C ไปเลยนะกด C หยุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป พุ่งต่อ คือ มันช้านะครับผมผลช้างสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองผมว่าผลช้างมันช้าแต่ว่าถามว่าดีไหมดีเลยครับผมเอาไปล่าเจ้าทะเลเอาไปล่าอะไรได้เลยนะครับผู้กับเผ่าปลาอะไรถึกๆนะแล้วก็หรือจะใครจะเล่นเผ่าอื่นก็ได้ที่มันแรงๆก็มันดีมากเลยครับผลช้างเนี่ยอ่าแปลงร่างโชว์ไปอีกรอบนะ นี่ครับธรรมดาผลสายโซออนก็ผมถือว่าดีนะเออผลช้างผลคิสเนฟผลเสือผลอะไรเป็นผลที่ดีครับผม ก็แต่ว่าต้องเป็นผลที่แบบแปลงร่างได้ถาวรนะถึงจะดีสุดนะครับผมเออผลคิสเนฟมันโหดก็จริงนะแต่ว่ายังมันจะมีกำจัดเอ้ย อะไรนะ จำจำกัดเออจำกัดเออไอ้เชี่ยกูก็พูดคิดพูดคำพูดยาก จำกัดก็คือการแปลงร่างนะเวลาแปลงร่างมันมีจำกัดนะครับผมแต่ว่าถ้ามันฆ่า monster หรือตีไปเรื่อยๆการใช้ skill โดนมันก็เพิ่มหลอดนะ <coughs> ถึงกับไอเลยทีเดียวเชียวนะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือยังไม่หายป่วย <coughs> ถ่ายโชว์ไปนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะจบท้ายด้วยการตีแอดมินกับคอมที่กำลังจะระเบิดนะครับผมนี่ช้างสองตัวเลยช้างช้างช้างกังกล้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรากันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยช้างสองตัวโคตรแหลกเลย